อ่าสวัสดีครับ วันนี้น้องพุธนะครับ มาอยู่ที่ไดโนเสาร์เขาค้อ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไดโนเสาร์กันนะครับ นี่น้องพุธกับแม่ปานก็จะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ นี่เข้าปากไดโนเสาร์เลย โอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ เข้ามาเจอมนุษย์หินแล้วก็หุ่นไดโนเสาร์เลยนะครับ ของโปรดแต่อย่าร้องนะไดโนเสาร์อย่าร้อง ถ้าร้องน้องพุธกลัว นี่มีพี่คอยาวด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่มนุษย์หิน นะครับ โอ้แล้วก็มีพี่หุ่นด้วยนะครับ พี่คอยาวตัวสูงมาก อ่านี่ไดโนเสาร์ออกจากไข่ มีพี่คิงคองเล่นน้ำอยู่นะครับ น่ารักไหมตัวนี้น่ารักไหม ตัวนี้ไม่ดุ ใช่ตัวนี้เล่นได้ครับ น้องพุธเปลี่ยนทางนิดนึงครับเมื่อกี้ไดโนเสาร์มันร้อง ต้องหนีหน่อย นะครับ วันนี้วันเสาร์นะฮะคนก็เยอะนิดนึง ไปดูไปดู เขาวงกตมาได้แล้วนะครับ อันนี้ตัวอะไรครับ มันไม่ออกจากไข่เลยเหรอ อ๋อ นี่น้องพุธ แล้วตัวนี้ชื่ออะไร หืม อ๋อ นี่ครับเดินหลุดเขาวงกตมาก็จะมีตัวที่บินบินด้วย นี่ตัวที่บินนะครับ คนเขาวงกตมานะครับตัวนี้ก็เป็นรูปปั้นไดโนเสาร์ เนาะมีเยอะเลยน้องพุธตัวนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ไหนชอบตัวไหนไปดูสิ ชอบตัวไหนไปเดินดูสิ มานี่หนู นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีรูปปั้นไดโนเสาร์ที่เป็นของเด็กๆหน่อยไม่น่ากลัวเยอะเลย นะครับ Hello หันหน้าหาป้าป๋าหน่อย Hello ก่อน Hello ตัวนี้เล่นได้แล้วเนาะ อ่ะไปนี่ไปตัวนั้นต่อ ไป Hello ตัวนั้นก่อน
ไปหาตัวนี้คอยาวกันไปหาคอยาว
อ่า เดี๋ยวเราไปต่ออีกหนึ่งโซนนะครับ
ถ่ายได้ป่ะรูปก่อน มาถ่ายรูปเอาคุณบอกมาป้าป๋า
ครับ น้องพุฒมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปครับ นี่ก็มีนะครับ
มาถ่ายอันนี้เร็ว
มีโซนนี้ด้วยอยู่ในไข่เต็มเลย อ่า ตัวไหนขยับได้น้องพุธจะกลัวหน่อย นะครับ มีหลายพันมากนะครับ มีทีเล็กด้วย
พี่หันหลังพี่หันหลังให้แม่ดูหันหลัง อ่าถ่ายให้แม่รูปหนึ่ง
นี่ครับ เราวนมาจะถึงร้านขายของที่ระลึกแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องพุธคงไป อ่า น้องพุธหันมาหาป๋า
พุทธหันหลังมา
น้องพุธหันหน้ามาหาป๋า
ห้องน้ำหันมาก่อนพุทธหันมาถ่ายรูปก่อนพุทธ ทางนี้
โอเค Hello <laughs> เดินผ่านตัวที่มันขยับแล้วร้องได้นะครับ ต้องให้คุณแม่จุงน้องพุธกลัว ระหว่างหลบที่ไดโนเสาร์มาก่อนนะครับ กลัวไปไดโนเสาร์มาเล่นของเล่นตรงหน้าร้านขายของที่ระลึกก่อน อันนี้ไหวไหม ชอบไหม อ๋อนะครับ หลังจากเล่นมาโยกเสร็จแล้ว
มาดูกันแม่มาแม่พาไปดู แล้วเรากลับแล้วปะถึงทางออกแล้วลูกปะ ทางออกแล้วครับปะ
ทางออกแล้วนะครับเราถึงทางออกแล้วนี่ข้างในเป็นสีสวย นะครับเป็นสีสวยๆเลย นี่เป็นไดโนเสาร์เป็นสีขยับออกได้นะครับ พอมาเจอของเล่นก็หายกลัวแล้วนะครับ เออ หายกลัวยังน้องพุฒิ
น้องพูดอย่างนี้น่ารักกว่าแม่ว่าดิ
อ่าตอนนี้เราก็ออกกันมาแล้วนะครับ น้องพุฒิหายซ่าเลย นะครับยังไงก็ฝากกด ไลค์กด subscribe และติดตามให้กับ น้องพุฒิออนทัวร์ด้วยนะครับน้องพุฒิน้องพุฒิหันมาก่อน อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กด subscribe ให้น้อง
ให้น้องพุฒิด้วยนะครับบ๊ายบาย